สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Dr.pakky นะคะ แพทย์หญิงธิติมาคุรุพงศ์นะคะ ฮัลโหล ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมเช็คเสียงให้หมอนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้เสียงได้ยินชัดเจนไหมนะคะ แล้วก็ภาพชัดไหมนะคะ วันนี้มาเปิดรายการนะคะ Dr.pakky มีคำตอบนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องขอโทษทีว่าตอบ inbox น้อยมากๆเลยนะคะ นะ ใครมีคำถามอะไรกรุณาขอถามมาตรงนี้เลยนะคะ <laughs> นะ เดี๋ยวใครถามก่อนตอบก่อนเลยนะคะนะคะ อ่ามีคนเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอขอเช็คเสียงหมอนิดนึงว่าชัดไหมนะ
เลยนะคะนะใครมีคำถามอะไรกรุณาขอถามมาตรงนี้เลยนะคะ
โอ้โห เสียงชัดมากนะคะ
ก่อนตอบก่อนเลยนะคะนะคะ
ปื้อภาพชัดดีเนาะนะคะ วันนี้ live ผ่านแอปนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ ปื๊บแต่ยังไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลย หรือว่ามาต้องดูตรงไหนนะ เดี๋ยวหมอดูก่อนนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงหน้าจอก็จับเยอะไม่ได้ด้วย <laughs> เพราะว่าขาตั้งหวั่นไหวง่ายนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้เป็น live ของ Dr.pakky นะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาติดตามทีหลังนะคะ หมอชื่อแพทย์หญิงธิติมาคุรุพงศ์นะคะ ก็ปัจจุบันก็เป็นกุมารแพทย์เนาะ แล้วก็มีลูกสองคนละนะคะ ก็ทำเพจแบ่งปันเรื่องของการเลี้ยงลูกนี่แหละนะคะ โอเค โอ้โห มาเร็วไปเร็วมากนะคะ มีคนมาถามคำถามแล้วนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ เดี๋ยวเราสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีคุณอนุมาใช่ไหมคะ สวัสดีคุณโรสลีนนะคะนะสวัสดีคุณเพนทิมานะคะ คุณวรัญญา คุณจิ๊บนะคะนะคะ สวัสดีคุณสุทธิสารใช่ไหมคะ คุณโบนะคะ โอ้มีกันมีอยู่ด้วยกันเยอะเลยนะคะบ่ายๆอย่างนี้เนาะสงสัยลูกหลับแน่เลยอะนะคะ ลูกหลับๆแล้วใช่ไหมคะ ตอนเช้าเรียนออนไลน์กันเป็นไงบ้างคะ มันไหมคะ <laughs> เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านช่วงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ อ้าวนะคะ คำถามแรกเลยนะคะคำถามแรกมากับคุณรสรินนะคะ คุณรสรินถามว่าน้องอายุหนึ่งปีหกเดือน แม่ปรุงอาหารให้น้อง โดยใส่เกลือนิดหน่อยบางครั้งใส่น้ำตาลนิดๆแต่ใส่เกลือบ่อยแต่ใส่น้อยอันตรายไหมคะ หรือว่าไม่ควรใส่อะไรเลยคะโอเค เรื่องของการทำอาหารนะคะนะก็คือเอาอย่างนี้ละกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ โดยจริงๆแล้วเนี่ยเราอ่าอย่างน้อยคือเราต้องรู้ว่าที่เราไม่ให้ปรุงอาหารที่เป็นรสจัดๆเนี่ยเพราะว่าอะไรมีทั้งหมดสองเรื่องนะคะเหตุผลนะคะเหตุผลที่หมอหรือว่านักวิชาการนักโภชนาการเนี่ยแนะนำให้อย่าปรุงอาหารของลูกแบบให้มากเกินไปเนี่ยมีอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งนะคะก็คือไตของลูกเนี่ยนะคะจะสามารถกำจัดสารเค็มนะคะหรือว่าจะสามารถแบบรับอาหารที่มันมีรสชาติแบบจัดๆได้อย่างเงี้ยนะคะไตของลูกเนี่ยจะทดเท่าของผู้ใหญ่เนี่ยอายุประมาณ สองถึงสาม ขวบนะคะดังนั้นในเด็กเล็กๆเนี่ยยังไม่ควรใช้อาหารรสจัดนะคะส่วนข้อที่สองก็คือว่าถ้านะคะถ้ายิ่งเรายื่นอาหารรสชาติแบบไหนให้กับลูกเนี่ยลูกมีโอกาสมากเลยค่ะที่จะติดรสชาตินั้นไปจนโตนะคะอ่านะ อย่างหมอเนี่ยจริงๆเป็นคนติดการกินเค็มตัวเองอะนะเออตัวเองอะเป็นคนติดการกินเค็มตอนเด็กๆอะต้องกินข้าวกับแบบซีอิ๊วอะไรอย่างงี้ทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะเพราะว่ามันเป็นแบบมันเหมือนเป็นการเป็นวัฒนธรรมของครอบครัวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเป็นบ้านคนจีนกินข้าวต้มใส่ซอสอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบพ่อแม่เราทำให้เรามาตั้งแต่เด็กนะคะแต่ก็ด้วยความเคารพนะคะไม่ได้ว่าป๊ากับแม่อะไรนะคะเพียงแต่ว่ายกตัวอย่างให้ดูว่าสิ่งไหนก็ตามที่บ้านเราทำให้กับลูกตั้งแต่เด็กๆอะค่ะสิ่งนั้นเนี่ยมันจะติดตามไปเป็นไปกลายเป็นนิสัยกลายเป็นความชอบของเขาไปอย่างเช่นถ้าเกิดคุณแม่ใส่เกลือเพิ่มรสชาติตั้งแต่เด็กๆอะค่ะลูกก็จะติดรสชาติที่มันมีความเค็มนิดๆเนี่ยไปจนโตได้หรือว่าเด็กที่กินขนมกินอาหารที่มีรสหวานก็จะมีโอกาสติดรสหวานได้ซึ่งจริงนิสัยของการติดรสหวานรสเค็มเนี่ยเราเป็นเราเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ติดไปกับลูกเนาะเพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยบ้านไหนนะบ้านไหนที่ลูกกินข้าวได้เองโดยที่เราไม่ต้องแบบปรุงอาหารมากนะคะก็พยายามใช้อาหารรสชาติธรรมชาติดีที่สุดนะคะแต่ว่านิดหน่อยได้นะคะแต่เอาเป็นว่าที่แบบจะซีเรียสจริงๆก็คือเรื่องของไตของลูกเนาะที่จะสามารถทำงานได้เท่ากับผู้ใหญ่เมื่ออายุประมาณ สองถึงสาม ขวบขึ้นไปนะคะ โอเคนะคะ อ๋อ คุณโรสลินถามว่าการใส่ปลาการใส่น้ำปลากับใส่เกลือใส่อะไรให้ลูกดีกว่ากันคะเอาเป็นว่าใส่อะไรที่ไม่ค่อยเค็มมาดีกว่า <laughs> นะคะคุณแม่นะ ปึ๊บคุณปอเปิ้ลสวัสดีค่ะนะคะอ๋อเป็นแชร์เลอร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยแชร์ไปนะคะนะเวลาเราแชร์เนี่ยเวลาเอ่อเราแชร์ให้คิดอย่างนี้นะคะว่ามีคุณแม่หลายท่านที่เอ่ออยากฟังคำตอบในสิ่งที่เรากังวลใช่ไหมคะเวลาที่เราเป็นแม่ค่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเออมันมีหลายเรื่องเลยนะที่เราแบบกังวลในการเลี้ยงลูกเนาะถ้าเกิดว่ามีใครก็ตามมาแนะนำเราหรือว่ามามาชี้ทางให้เราเนี่ยเราก็จะแบบเออผ่านพ้นจากความกังวลนั้นได้นะคะนะดังนั้นแชร์ไปได้บุญนะ <laughs> นะเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่หมอมามาแนะนำมาแชร์แบ่งปันความรู้อะค่ะนอกเหนือจากว่าเป็นความรู้ที่เป็นทางการแพทย์แล้วเนี่ยยังเป็นประสบการณ์ชีวิตด้วยที่ได้เลี้ยงลูกมาทั้งสองคนนะคะแล้วก็เอ่อก็เรียกว่า เราก็มีความคัดกรองในความถูกต้องค่อนข้างมากเลยอะนะคะเพราะว่านะทุกครั้งที่หมอมีมีเพจเนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าแฟนเพจส่วนหนึ่งก็เป็นเพื่อนๆที่เป็นหมอด้วยกันนะคะเป็นอาจารย์มาแอบฟังไลฟ์ก็มี <laughs> บางทีบางทีอาจารย์ยังมาคอมเมนต์ในไลฟ์เลยนะคะด้วยความเคารพดังนั้นไม่กล้าพูดอะไรผิดเลยนะคะทิติมา <laughs> นะกลัวโดนอาจารย์ด่า <laughs> นะคะดังนั้นคือเราอิงหลักการแพทย์เนาะอ่านะคะอ่าโอเคตอบคำถามต่อนะคะคุณมุกไข่มุกนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยรูปโปรไฟล์ลูกน่ารักมากเลยนะคะบอกว่าลูกคลอดยี่สิบหกวีคตอนนี้สองขวบสี่เดือนแล้ว ยังไม่ยอมพูดเลยค่ะไม่ได้ดูหน้าจอค่ะตรวจหูผ่านชี้กอไก่ถึงฮอนกฮูกถูกค่ะทำยังไงดีคะโอ้คุณมุกขาของน้องเนี่ยยี่สองปีสี่เดือนแล้วหมอแนะนำว่าพามาตรวจนะคะนะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าสองปีต้องพูดได้เยอะละนะคะอย่างน้อยต้องพูดแบบไปเที่ยวกินน้ำเอามาอย่างเงี้ยนะคะสื่อสารได้หมดแล้วนะคะประเด็นที่คลอดก่อนกำหนดก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงนะคะแต่มันยังมีปัจจัยหลายปัจจัยเลยนะคะยังไงต้องมาตรวจเนาะอ่านะคะนะช่วงนี้เข้าใจเลยว่าหลายๆคนกลัวโควิดเนาะไม่อยากมาโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราให้ซาก่อนนะคะแล้วก็พามาอีกทีนึงนะคะ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราตอบคำถามต่อนะ อ่าโอเค เมื่อกี้ข้ามคำถามใครไปคุณปอเปิ้ลนะคะคุณปอเปิ้ลอุตส่าห์แชร์ให้ด้วยนะคะตอบก่อนเลยคุณหมอคะลูกไม่ยอมกินไข่เลยเป็นอะไรไหมคะเออหมอเจอบ่อยนะคะเด็กบางคนไม่ชอบกินไข่เพราะว่าไข่อะค่ะมันมีกลิ่นอืมนะคะมันมีกลิ่นของความคาวใช่ไหมคะนะมันมีกลิ่นของความคาวทีนี้ถ้าไม่มีถ้าลองเปลี่ยนคุณแม่ลูกไม่กินไข่ต้มก็เปลี่ยนเป็นไข่ตุ๋นนะคะหรือว่าเปลี่ยนเป็นไข่ทอดไข่ดาวมันจะเปลี่ยนกลิ่นของความคาวได้ดีนะคะจะกลบกลิ่นไปนะคะสุดท้ายแล้วถึงว่ามันไม่กินก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนกินโปรตีนอย่างอื่นได้นะคะโปรตีนจากถั่วโปรตีนจากสัตว์อย่างอื่นได้นะคะแล้วผ่านไปสักเดือนสองเดือนค่อยเว้นมาให้กินใหม่นะคะโอเคไม่ต้องซีเรียสนะคะ เอาอาจจะมีหลายคนสงสัยว่าทำไมใส่ชุดนี้นะคะ เตรียมพร้อมเดี๋ยวช่วงเย็นหมอจะต้องไปออกคลินิก อาร์ ที นะคะคือที่นี่เขาจะแบ่งเป็นคลินิก อาร์ ที ก็คือคลินิกระบบทางเดินหายใจเนาะเพื่อแยกโรคเรื่องของโควิดนะคะก็เลยเตรียมไว้ก่อนเลย <laughs> นะคะ อ่านะคะมีคุณแม่น้องคนหนึ่งถามหมอในในในไลน์นะคะอ่าเออในใน inbox ถามมานะคะเดี๋ยวหมอตอบตรงนี้ด้วยเลยนะคะเผื่อใครหลายๆคนที่สนใจนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยถามคำถามไปว่าอยากจะให้ไลฟ์เรื่องอะไรก็มีถามคนถามเรื่องของการนอนกรนใช่ไหมคะไหนลูกๆใครนอนกรนบ้างคะพิมพ์มาให้เห็นบ้างนะคะนะ นอนกรนนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเด็กต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่อะค่ะไม่ควรจะต้องนอนกรนเลยนะเอาที่ปกติก่อนนะปกติคือไม่กรนนึกออกไหมคะนะแต่ทีนี้ถ้ากรนเนี่ยมันมีหลายระดับบางคนต้องรักษาบางคนต้องรีบเลยปล่อยไว้ไม่ได้เลยแต่บางคนรอดูอาการได้อย่างนี้นะคะคนที่กรนที่มันผิดปกติที่แบบต้องรักษาเลยนะคุณแม่ในเด็กนะคะหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีกลุ่มการหยุดหายใจนะคะคือมีภาวะแทรกซ้อนของการกรนเกิดขึ้นแล้วอ่ะเพราะจะอย่างเงี้ยเสียงมันจะดังเงี้ย แล้วก็ แล้วก็ อย่างเงี้ยเออมันจะเหมือนแบบหายใจสุดเข้าไปแล้วก็เฮือกขึ้นมาหายใจอีกครั้งหนึ่งอันนี้ค่ะเราเรียกว่าเป็นอาการหยุดหายใจนะคะส่วนมากเลยเจอในเด็กโตที่แบบอ้วนๆน่ะอ๋อนะคะนะเด็กโตอ้วนๆที่เขามีเรื่องของการอุดกั้นทางเดินหายใจด้วยนะคะ นะการนอนกรนเนี่ยนะมีหนึ่งก็คือเรื่องของการหยุดหายใจใช่ไหมที่ต้องมารักษาเนาะสองมีภาวะแทรกซ้อนเรื่องอื่นเช่นกลางวันไปโรงเรียนเรียนหนังสือไม่ได้เลยเพราะว่ากลางคืนนอนไม่หลับกลางวันก็ไปง่วงเหงาหาวนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเอ่อการเรียนตกต่ำเพราะว่าออกซิเจนต่ำนะคะพวกนี้มันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของสมองนะคะ สามนะคะเป็นกลุ่มที่มีภาวะเรื่องของการเอ่อเป็นเป็นเป็นการกรนที่มีภาวะแทรกซ้อนเรื่องของต่อมต่างๆที่มันโตเยอะมากและทำให้เขาป่วยบ่อยนะอย่างเช่นกลุ่มที่มีเรื่องของอะดีนอยด์โตตุ่มทอนซิลอักเสบอะไรเงี้ยเป็นทอนซิลอักเสบบ่อยๆปีนึงเนี่ยเป็นแบบทุกเดือนเลยอะเดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือนเป็นอยู่แต่โรคเดียวเป็นอยู่เนี่ยทอนซิลอักเสบตลอดอะไรเงี้ยนะคะกลุ่มนี้ก็ควรต้องมารักษานะคะนะกลุ่มนอนกรนนะคะจริงๆมันก็มีสาเหตุอยู่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกที่เราพบบ่อยๆนี่นะคะก็คือเรื่องของเอ่อเรื่องของสรีระซึ่งมันมันมาจากการที่มีต่อมบางต่อมที่มันโตกว่าผิดปกติแล้วมันไปขัดขวางทางเดินหายใจในช่วงที่เราแบบตื่นนอนเนี่ยกล้ามเนื้อตรงบริเวณคอเราตึงใช่ไหมคะแต่พอเรานอนเนี่ยเราหย่อนเออเราไม่รู้สึกตัวกล้ามเนื้อพวกนี้ที่มันพยุงอยู่พวกนี้มันหย่อนดังนั้นทางเดินที่มันแคบๆอยู่ค่ะมันก็จะแบบแคบมากขึ้นนะมันก็จะแคบมากขึ้นในช่วงที่เราหลับนะดังนั้นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงได้ยินเสียงเฉพาะที่เวลาเราหลับใช่ไหมคะเออเวลาเรานอนเวลาเราตื่นก็ไม่ได้ยินเสียงแต่ต้องบอกว่าบางคนนะคะบางคนคนที่เป็นเยอะจริงๆเนี่ย ตื่นก็ได้ยินเสียง <laughs> นึกออกไหมคือแบบคุณน้องบางคนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนที่อาการเยอะๆค่ะมาส่งลูกเนี่ยคือตื่นคุยกันอยู่อย่างนี้นะได้ยินเสียงหายใจที่ดังแบบดังมากเลยอ่ะเออมันมาจากการหายใจที่มันอุดกั้นมากเนาะเออ หรือแม้แต่ตัวแบบบางบางทีอะค่ะเราเราได้ยินเสียงเลยนะคะคือเสียงมันจะแบบดังทั้งกลางทั้งแบบไม่ต้องหลับอะก็ได้ยินแต่ส่วนมากเด็กอะเขาจะไม่ได้เป็นแบบอาการหนักขนาดผู้ใหญ่นะคะก็จะเป็นเฉพาะที่แบบตอนนอนเนาะทีนี้ถ้าเป็นแล้วทำยังไงเป็นแล้วก็มาตรวจรักษานะคะสาเหตุหลักๆมันมีอยู่เนี่ยไอ้พวกไม่ต่อมอะดีนอยด์โตก็ต่อมทอนซิลโต ไม่งั้นก็เป็นภูมิแพ้เนาะแล้วมันเป็นทางอ้อมสื่อกันเพราะว่าเป็นภูมิแพ้มักจะทำให้ต่อมอะดีนอยด์โตนะคะแล้วก็จะทำให้กรนเป็นไปได้นะคะหรือว่าบางคนก็เป็นเรื่องของไซนัสอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยคนที่มันจะเป็นเรื่องของสรีระคือแบบโครงสร้างของหน้าจริงๆซึ่งถ้าเกิดเป็นเยอะจริงๆก็ต้องใช้การรักษาเอ็กซเรย์ดูว่ามันเยอะไหมต้องใช้เครื่องช่วยไหมนะคะส่วนมากก็ใช้ยาแล้วก็ปรับพฤติกรรมกันเป็นส่วนใหญ่นะคะเนาะยังไงก็พามาตรวจรักษาได้นะคะอ่านะคะ คุณการศินีนะคะคุณการศินีบอกว่าสวัสดีค่ะลูกนอนดึกห้าทุ่มเที่ยงคืนค่ะจะมีผลอะไรต่อน้องไหมคะน้องอายุสิบเดือนค่ะ เข้าใจเลยคุณการศินีนะคะคือเรานับเวลาชั่วโมงการนอนนะนับทั้งหมดเลยนะคะนะดังนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วอยากจะให้ลูกนอนตั้งแต่หัวค่ำเนาะเออนะคะเพราะว่าเราเองก็จะได้นอนด้วยใช่ไหมคะ แต่ส่วนมากเนี่ยลูกบางคนนะคะก็จะติดนอนดึกส่วนมากก็คือติดตามพ่อแม่เนาะถ้าพ่อแม่นอนดึกลูกก็มักจะนอนดึกเพราะว่าอยู่เล่นด้วยกันใช่ไหมคะนะแต่ถ้าเกิดว่าชั่วโมงโดยรวมโอเคก็ไม่เป็นไรนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเด็กที่นอนดึกเนี่ยมักจะตื่นเช้าเหมือนเดิม <laughs> ตลกไหมเออเด็กเล็กอะเป็นอย่างนี้นะคะคือไม่ว่าเขาจะนอนกี่โมงเขาก็ตื่นเช้าเหมือนเดิมนะคะดังนั้นคือมันจะทำให้ชั่วโมงการนอนไม่พอนะคะคุณแม่ก็ต้องไปปรับเนาะกลางวันเล่นกันให้เยอะเวลาพานอนต้องปิดไฟปิดเก็บของเล่นทุกสิ่งอันนะคะนะ ให้มันมีลักษณะที่เหมาะกับการนอนนะคะอ้าวคุณจุธารัตน์นะคะคุณจุธารัตน์เป็นแชร์เลือด้วยขอบคุณนะคะคุณจุธารัตน์ถามว่าสวัสดีค่ะคุณหมอน้องไม่ค่อยถ่ายมา หกถึงเจ็ด วันถ่ายครั้งผิดปกติไหมคะน้องอายุสองเดือนทานนมแม่ล้วนๆโอ้คำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบบ่อยมาก เนาะจะบอกว่าเวลา inbox เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น อุจจาระ <laughs> นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคำถามเรื่องอุจจาระนะคะแล้วก็แบบคือส่วนมากอะคุณแม่จะมีปัญหาเรื่องเวลาน้องไม่ถ่ายแล้วก็กลัวว่ามีปัญหาอะไรไหมใช่ไหมคะคือจะบอกเลยว่าหกเดือนแรกนะหกเดือนแรกนะส่วนมากเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนมที่กินด้วยนะคะถ้าน้องย่อยนมได้หมดกากใยมันก็จะน้อยคุณแม่บางคนที่ให้นมแม่ค่ะลูกเนี่ยเจ็ดวันสิบวันไม่ถ่ายแต่ว่าถ้าไม่มีอาการอะไรปกติโอเคโอเคไหมคะนะถ้ามีถ้าไม่มีอาการอะไรปกติโอเคนะไม่มีอาการหมายถึงอะไรบ้างก็คือผายลมได้กินนมได้ท้องไม่อืดเล่นดีอารมณ์ดีแล้วอุจจาระไม่แข็งโอเคเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะดูว่าอุจจาระแข็งหรือเปล่าอะค่ะเออว่าเราจะท้องผูกหรือเปล่าแล้วดูที่อุจจาระนะเราไม่ได้ดูจำนวนวันนะเด็กบางคนเนี่ยอึทุกวันอ๋อบอกคุณแม่บอกอึทุกวันนะคะคุณหมอคุณหมอจะบอกว่าบอกว่าหนูท้องผูกได้ยังไงท้องผูกค่ะคุณแม่เพราะว่าอึแต่ละครั้งมันเป็นกระสุนเป็นเหมือนอื้อกระต่ายอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าท้องผูกนะคะนะดังนั้นคือเราต้องดูที่คุณภาพของอุจจาระนะคะเราไม่ได้ดูที่จำนวนครั้งนะคะแต่ทีนี้มันจะมีในเด็กบางคน ในเด็กบางคนที่แบบไม่ถ่ายอ๋อถ้าไม่ถ่ายไม่ผายลมท้องอืดอันนี้ถึงแม้เป็นแค่วันเดียวก็ต้องมาโรงพยาบาลนะอ๋อนะคะนะอันนี้คือคืออันตรายนะคะแบบว่าไม่ผายลมด้วยท้องอืดหลามเลยกินอะไรก็ไม่ได้อ้วกตลอดอันนี้พวกนี้มันเป็นภาวะของของลำไส้ที่อาจจะอุดตันได้อันนี้อันตรายต้องมาโรงพยาบาลเนาะแอบนะคะ คิดว่าน่าจะได้คำตอบนะ คือคุณแพรวนะคะคุณแพรวถามว่าสวัสดีค่ะคุณหมอตอนนี้ลูกอายุหกเดือนนะคะเพิ่งเริ่มให้ทานอาหารอยากทราบว่า อยากทราบว่าจะทราบยังไงคะว่าลูกมีอาการแพ้อาหารช่วงแรกเพิ่งเริ่มให้ทานลูกอือหกรอบ <laughs> ถือว่าผิดปกติหรือเปล่านะคะ เวลาอาการแพ้อาหารนะคะมีหลายอย่างคุณพ่อคุณแม่บางคนนะคะเวลาการแพ้มันจะมีอยู่ประมาณสามระบบหลักๆนะเวลาดังนั้นเนี่ยเวลาเราให้อาหารลูกแต่ละอย่างอะค่ะให้เว้นเนาะให้วันหนึ่งเริ่มไปสัก สามสี่ วันแล้วก็ค่อยเริ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาให้อาหารลูกสังเกตอยู่หนึ่งนะคะกินปุ๊บลูกมีอาการอะไรผิดปกติหรือเปล่าเช่นมีผื่นขึ้นอ๋อนะคะส่วนมากผื่นจะขึ้นตามปากเนี่ยรอบปากรอบหน้าอย่างนี้นะคะอ่านะคะหรือว่าบางคนเป็นเยอะก็จะเป็นแบบเหมือนลมพิษขึ้นทั้งตัวเลยอันนี้เรียกว่าอาการฉับพลัน นะหรือว่าบางคนกินไปปุ๊บตัวอ่อนเลยก็มีนะคะเออนะหมอเคยเจอเด็กบางคนแพ้แบบแพ้ไข่รุนแรงกินปุ๊บตัวอ่อนความดันต่ำเลยมาโรงพยาบาลเลยอันนั้นเนี่ยนะอันตรายนะคะอันนี้เรียกว่าการแพ้ฉับพลันเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยแพ้ฉับพลันออกอาการทางเรื่องของลำไส้นะคะเช่นมีกินแล้วก็อ้วกทันทีเลยอ้วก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 นะกินเมื่อไหร่ก็อ้วกอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะคะแต่บางคนเป็นแพ้สะสมแพ้สะสมคือมันไม่ได้เป็นวันแรกที่กินนะกินไปแล้วสักอาทิตย์นะเอออาจจะเริ่มนะคะบางคนจะเริ่มแบบสังเกตว่าเอ๊ะผิวลูกเนี่ยสากๆขึ้นจากที่แบบผิวสวยอะไรอย่างเงี้ยนะผิวสวยใสก็จะแบบสากขึ้นอ่านะคะคำตรงหน้าก็จะเริ่มแบบสากๆตรงมือตรงตรงแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะลูกก็จะเกาเกาอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของการถ่าย ท้องผูกท้องเสียถ่ายเป็นมูกเลือดพวกนี้มันเป็นการแพ้แบบสะสมที่มาทีหลังนะคะอาจจะใช้ระยะเวลาหนึ่งเนาะอ่านะคะดังนั้นถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ให้หยุดสิ่งนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นเยอะก็ต้องมาโรงพยาบาลนะคะอันนี้หมอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเลยเพราะว่าลูกเนี่ยเป็นภูมิแพ้ ลูกชายคนโตเนี่ยน้องพลังตอนนั้นอายุแปดเดือนคุณยายก็คือแม่หมอเนี่ย <laughs> นะแกชอบกินซาลาเปาทีนี้ก็เลยบีซาลาเปาให้ลูกอ๋อคือแบบหมอล้างขวดนมอยู่อยู่ในครัวเนาะแม่ก็แบบตะโกนมาเลยว่าแป้งลูกเป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยนะคะปรากฏมาดูแบบโอ้โห ตาบวมตุ๋ยเลยนะคะ ตาบวมหน้าบวมปากบวมคือตัวอ่อนเลยอะคือแบบคือแบบตัวอ่อนเลยนะ แล้วก็แบบผื่นลมพิษขึ้นทั้งตัวเลยอะค่ะ คือหลังกินแค่ประมาณห้านาทีเองอะค่ะ คือรีบแบบขับรถมาโรงพยาบาลไม่ทันเลยวันนั้นอะนะคะ ก็สรุปก็คือมาฉีดยาแล้วก็กลับบ้านไป พอหลังจากนั้นเราก็มา test เนาะ แต่คือใจเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าลูกอะแพ้แป้งสาลีแน่ๆเลยที่แม่ให้กินนะคะ แต่ว่าเราก็มา test ทั้ง panel เลย เพราะว่าลูกอะกินนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เคยกินนมวัวเลย แล้วก็ยังไม่เคยกินอย่างอื่นนะคะเออดังนั้นเนี่ยซาลาเปาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขากินเลยแป้งสาลีอันเนี้ยนะคะตอนแปดเดือนก็เลยได้เจอว่าแพ้ไปอีกสามอย่างนะคะนมวัวแป้งสาลีแล้วก็ไข่ขาวนะคะแต่หลังจากนั้นก็หายนะคะดังนั้นลูกใครที่เป็นภูมิแพ้ให้กำลังใจนะคะนะโดยเฉพาะแพ้อาหารนะหายทุกคนนะคะอยู่ที่ว่าหายอายุเท่าไหร่นะคะ ปึ๊บ โอ้โห <laughs> โอ้โห ก่อนที่จะอ่านคำถามเลยนะคะ คุณสรยานะคะ คุณสรยาถามถามว่า คุณหมอคะ ตอนนี้น้องหนึ่งปีเก้าเดือนน้ำหนักสิบเก้ากิโลเยอะไปไหม <laughs> คุณแม่ อันนี้คุณแม่อยากจะได้รับการแบบยืนยันใช่ไหมเยอะไปนะคะ เยอะไปนะคะ สองขวบเต็มที่ก็สิบห้าโลก็เยอะแล้วอ่ะคุณแม่ อันนี้สิบเก้าโลเลยแสดงว่าตัวใหญ่เนาะ แต่ดูในรูปเหมือนยังไม่ค่อยใหญ่นะคุณแม่นะ อืมนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะใหญ่ขึ้นนะใช่ไหมคะ อ้วนไปหน่อยนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราจะแบบพอดกราฟว่าแบบอยากรู้จริงๆว่าน้ำหนักลูกอ้วนไปน้อยไปเนี่ย หมอมีคลิปนะคะ คลิปเก่าๆที่เคยโพสต์ไว้เนาะ แล้วก็มีกราฟ หรือว่าคุณแม่ดูตามสมุดสีชมพูก็ได้ หรือว่าสมุดฉีดวัคซีนลูกนะคะ ในนั้นเนี่ยถ้าเราพอดกราฟเนี่ยก็จะเห็นเลย ปกติแล้วเนี่ยเราจะอยากจะให้ลูกอยู่เปอร์เซ็นต์ไทยที่ประมาณไม่เกิน เจ็ดสิบห้า นะคะ ถ้าเกิดเกินขึ้นไปเนี่ยเราถือว่าไม่ค่อยดีละนะคะ แต่ถ้าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ไหวอ้วนแล้วนะคะ ปึ๊บ คุณสลินยาถามว่า สวัสดีค่ะคุณหมอ น้องแฝดหนึ่งขวบหนึ่งเดือนนะคะ ทานอาหารสามมื้อแล้ว เริ่มเปลี่ยนนมจากนมชงเป็นนม ยู เอช ที นม ยู เอช ที วันละห้าออน นมชงสูตรสามครั้ง สูตรสามครั้งละห้าออน สองครั้งต่อวัน แฝดน้องถ่ายยาก ถ่ายทีร้องไห้ แต่แฝดพี่ปกติ ทำยังไงดีคะนะคะ โอเค คุณสริญญาเรื่องการถ่ายเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัว โอเคปะ <laughs> พี่เป็นน้องอาจจะไม่เป็นก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เด็กๆที่พอเปลี่ยนเป็น ยู เอช ที ช่วงแรกๆค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการถ่ายนะ เพราะว่า ยู เอช ที บาง บางอันนะคะ เขาจะมี มีกากใย มันจะมีแบบ มันจะมีหลายยี่ห้อเนาะคุณแม่ ให้เลือกชนิดยี่ห้อที่มีกอสฟอสอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็คือเป็นตัวที่มันมี ตัวที่ช่วยย่อยอะค่ะนะคะ นะ เป็นจุลินทรีย์ดีนะคะ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีนะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยเนาะ คือนมก็มี มีส่วนนะคะ แต่ยังไงก็ตามช่วงแรกอะมันเป็นช่วงการปรับลำไส้ คุณแม่อาจจะช่วยให้กินแบบพวกผลไม้มากขึ้น น้ำลูกพรุนอะไรช่วยได้นะคะ น้ำผลไม้ถ้าเกิดจะให้กินก็มีสามน้ำนะ ที่จะมีผลยืนยันเรื่องของการถ่ายนะคะ ก็คือน้ำลูกพรุน น้ำแอปเปิ้ล แล้วก็น้ำลูกแพรนะคะ ที่ช่วยได้เนาะจ้ะ แต่อย่าปล่อยให้ปัญหาของการถ่ายยากเป็นปัญหาที่เรื้อรังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเรื้อรังเกินเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะแก้ยากเนาะเพราะว่าเด็กจะเริ่มฝังเข้าไปในใจละนะคะ โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนท่านิดนึง <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่านิดนึงนะอ่านะคะ ปึ๊บ ต้องอาศัยอ่านคอมเมนต์จากอันนี้นะคะเพราะว่าใน ในขาตั้งกล้องทำไมมันไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ คุณจิราพรนะคะสวัสดีค่ะคุณจิราพรนะคะ บอกว่าน้องหนึ่งปีสี่เดือนชอบตื่นขึ้นมาร้องห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวันนะคะ บอกว่าน้องเลิกนมมื้อดึกตั้งแต่เก้าเดือนต้องกล่อมหรือพาดูนั้นดูนี้ประมาณสิบห้านาทีถึงจะนอนแบบนี้อีกนานไหมคะคุณหมอ แต่ก่อนไม่เป็นใช่ไหมคะคุณแม่นะคะทีนี้เรื่องตื่นกลางคืนตื่นมาร้องเนี่ยนะคะช่วงหนึ่งปีกว่าเนี่ยบางทีบางคนอาจจะฝันนะคะเอางี้นะคะลองปรับพฤติกรรมดูนะคะแต่อย่าเพิ่งคือตอนนี้เลิกนมมื้อดึกได้แล้วก็อย่าเพิ่งเอานมเข้าไปเข้าไปปลอบใจนะคะเลิกแล้วคือเลิกเลยคุณแม่ไม่งั้นจะกลับมากินอีกนะคะนะะข้อแรกก็คืออย่าอย่าเพิ่งเสนอนมเข้าไปให้น้องนะคะนะอีกอันนึงคือพยายามหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะบางคนเนี่ยเป็นช่วงของการเล่นแรงๆก่อนนอนสองชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่ห้ามดูหน้าจอนะก็คืองดหน้าจอนะแล้วก็ให้เล่นกันเบาๆนะอ่านหนังสือนิทานกันนะคะเอ่ออย่ามีการเล่นแบบซ่อนหาเล่นจ๊ะเอ๋เล่นอะไรที่มันแรงๆเนี่ยไม่เอานะคะเพราะว่าลูกจะเก็บเอาไปไปฝันได้ในช่วงกลางคืนนะคะแล้วก็จะทำให้นอนได้ไม่ดีด้วยนะคะ โอ้ยวันนี้ดีจังเลยตอบคำถามได้ทุกคนเลยนะเนี่ย อ่านะคะคุณอรสานะคะสวัสดีค่ะนะคะบอกว่าน้องจะแปดเดือนปกติกินข้าวตอนเช้าเจ็ดช้อนปั่นทุกอย่างรวมกันแล้วจะเริ่มให้น้องกินตอนเย็นต้องให้กินกี่ช้อนโต๊ะดีคะกินเท่ากันเลยคุณแม่นะคะนะดีมากเลยค่ะตอนนี้แปดเดือนกินข้าวได้สองมื้อเลยนะคะเวลาเราเริ่มเริ่ม challenge ลูกเยอะก่อนเลยถ้าลูกไม่กินเขาจะไม่กินเอง <laughs> นะนะก็คือป้อนป้อนได้เลยนะคะคุณแม่นะคะอ่าโอเคเลย คุณมิมิบอกว่าลูกชอบตื่นมาร้องตอนดึกๆแต่ไม่ยอมกินจะทำยังไงคะน้องห้าเดือนกว่าตื่นมาทำอะไรลูกเออหมายถึงว่าตื่นมา มากินเต้าปะหรือว่าอยากดูดหรือว่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเลิกจุกไหมคะคุณแม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะ โอเค เอาใครมาดูแล้วอย่าลืมแชร์ให้หมอนะเนี่ย <laughs> เอาขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะนะเออนะคะใครใครมาดูแล้วอย่าลืมแชร์ให้นะคะนะ ไหนใครมีคำถามอะไรอีก คราวที่แล้วมีคนถามเรื่องติดเชื้อทางเดินปัสสาวะใช่ไหม อยากให้หมอ live เรื่องนี้นะ ยังจำได้นะคะ เดี๋ยวมาตอบใน live นี้เลยนะ นะคะ ก็ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเนี่ยก็เป็นเรื่องอันนึงที่พบได้ในเด็กนะคะคุณแม่ ยังไงต้องรักษาให้หายก่อนนะ เออ นะคะ หลักการรักษาหลักๆคือการใช้ยาฆ่าเชื้อค่ะ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราก็รักษาไม่นานคุณแม่อาทิตย์นึงนะคะ แล้วแต่ว่ามันติดเชื้อที่ระบบไหน บางคนติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะแค่ตัวกระเพาะปัสสาวะก็รักษาไม่นาน แต่บางคนถ้าเป็นถึงขั้นแบบกรวยไตอักเสบอย่างเงี้ยนะคะ นะ เหมือนผู้ใหญ่อะก็อาจจะต้องใช้ยานานหน่อยเนาะ นะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นในเด็กจริงๆนะคะ ต้องหาสาเหตุ เด็กเล็กๆ ถ้าต่ำกว่าหนึ่งปีนะ ถ้าต่ำกว่าหนึ่งปีก็แนะนำว่า เอ่อ ควรต้องทำอัลตราซาวด์เนาะ เออ นะคะ เพราะว่าเราพบว่ามันอาจจะมีเรื่องของการผิดปกติของระบบทางเดินปัสสาวะอยู่ ซึ่งจะมาแสดงอาการได้นะคะ นะ ส่วนเด็กโตเนี่ยอาการใกล้เคียงกับผู้ใหญ่นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบการ สาเหตุใกล้เคียงกับผู้ใหญ่ เรื่องอั้นปัสสาวะ เรื่องท้องผูกอะไรพวกนี้ก็เกี่ยวนะคะ เพราะว่าเวลาเราท้องผูกเนี่ยมันเหมือนเรามีอุจจาระก้อนใหญ่นะคะ ไปเบียดบังอยู่ มันก็เลยทำให้เราฉี่ไม่สุด อ๋อ นะคะ หรือว่าในผู้ชายบางคนอาจจะเป็นเรื่องของปลายจูที่ไม่เปิด เออ นะคะ เออ มีคนถามหมอเรื่องปลายจูเยอะเลยเนี่ย <laughs> เหมือนจะเป็นหมอจูไปแล้วนะคะ เออ นะคะ ตั้งแต่โพสต์ไปติดต่อกัน สองสาม โพสต์นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยรูปที่เอาไปดูเนี่ยนะ คือ มันเป็นรูปที่เกิดจากเวลาที่เราแบบลูดนะคุณแม่ ถ้าอยู่เฉยๆอะหนังมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะ มันก็จะไม่ได้แบบเปิดออกมาให้เราเห็นหัวหรอก นึกออกไหมคะ คือในผู้ชายเนี่ยถ้าจะเป็นเห็นหัวจริงๆเนี่ยคือเขาต้องขลิบนะคะ คนที่ขลิบอ่ะมันก็จะเห็นหัวอยู่ตลอดเวลา นึกออกไหมคะ คือเวลาที่เราแบบที่หมอโพสต์รูปไปอ่ะว่าสามขวบอ่ะเห็นเท่านี้ มันก็คือไม่ใช่แบบจู่ๆจะเห็นเท่านี้เลยนะ คือเราต้องลูดออกมาแล้วมันเห็นครึ่งนึง อันนี้เราโอเคนะคะ นะ แต่ว่าเด็กเบบีเกิดมาปุ๊บอ่ะ ก็ไม่ต้องไปลูดไปทำอะไรลูกแบบ นั้นนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเปิดได้ตามธรรมชาตินะคะ มีส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราต้องช่วยนะคะ ดังนั้นใครมีลูกชายก็ไม่ใช่จะต้องแบบโอ้โหเป็นลูดให้ลูกอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่นะคะ รอดูอาการก่อนสักปีครึ่งนะคะ ถ้าว่ามันไม่ป่องอ่ะโอเค ยังไม่ต้องทำอะไรลูกนะคะ โอเคเนาะ โอ้วันนี้ live ได้นานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะคะ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปตรวจต่อแล้วนะคะ เอาอีกสักสองอันนะ เผื่อใครมาดูทีหลังนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคุณทิยาพรนะคะ ถามว่าน้องผู้ชายอายุเท่าไหร่คะที่ปลายจูจะสามารถลูดได้นะคะ ลูดล้างได้ใช่ไหม ปกติประมาณขวบครึ่งคุณแม่นะคะ แต่ว่าเด็กบางคนเนี่ยคือเขาเปิดโดยอัตโนมัติก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็เปิดให้ล้างให้นะคะ นะ แต่ในเด็กบางคนที่แบบ เอ่อ ที่ยังไม่เปิดเลย มันเห็นแบบโอ้โหเป็นรูเข็มเลยอะที่เราจะต้องช่วย action น่ะนะ ประมาณขวบครึ่งเนาะ อ่า นะคะ ปึ๊บ ไหนหมอดูหน่อยนะ ใครถามอะไรบ้างเนี่ย คุณปอเปิ้ลถามว่าคุณหมอคะ น้องอายุสองขวบแล้วกินข้าวแค่สองมื้อ ตอนเที่ยงแกจะนอนน้ำหนักไม่ถึงสิบกิโล แต่พูดเก่งฉลาดแข็งแรงดีจะมีปัญหาเรื่องถ่ายยาก เพราะแกไม่กินผักเลยให้น้ำนี่ต้องบังคับให้กินเยอะเลยค่ะ อืม สองขวบแล้วไม่ถึงสิบโลก็ถือว่าน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เนาะคุณแม่เนาะนะคะ นะ ตอนเที่ยงเนาะยังนอนอยู่ใช่ไหมคะ ก็ตื่นมาแล้วค่อยกินได้ไหม เออนะคะ ยังไงก็ต้องกินให้ได้สามมื้อเลยนะคุณแม่นะ เออนะคะ มันจะเป็นปัญหาลูกโซ่กันไปหมดอะค่ะ พอกินเยอะนะคะ ปัญหาการถ่ายก็จะดีขึ้นนะคะ นะ เราลองแก้สักจุดก่อนเนาะ อ่า โอเค วันนี้จะไปแล้วนะเนี่ย มาเร็วไปเร็วนะคะ นะ แวบๆมา live แป๊บหนึ่งนะคะ ว่าง <laughs> โอเค ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะขอจบ live แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ก็รักษาสุขภาพนะคะ ปลอดภัยจากโควิด แล้วก็เลี้ยงลูกจากมีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ